สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะยินดีต้อนรับทุกทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ เรามาตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาของปู่คำชนและพ่อเซียนเพ็งกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะเป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกแปด เช้าวันศุกร์นะคะ พี่น้องเรามาตามแนวทางของหวยลาวกันยาวๆนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเจอกันทุกคลิปทุกแนวทางของหวยลาวพัฒนานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรแตกจากฝั่งลาวสูตรแตกสายเขมรสูตรแตกสายใต้หรือของซ้อเขียวก็ตามนะคะ ที่ยังไม่ลงช่องวันนี้เราลงกันแบบยาวๆเลยเจอกันทั้งวันนะคะ คลิปนี้นะคะเรามาเจอกับปู่คำชนแล้วก็หวยลาวพ่อเซียนเพ็งกันนะคะ ของงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม หกแปด กันนะคะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมตัวเลขแนวทางนะคะ วันนี้มีฤกษ์งามยามดีนะนะคะ มีฤกษ์งามยามดีเกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับรถนะคะ วันนี้นะคะเกี่ยวกับงานนะคะ สมัครงานนะคะ จะเกี่ยวกับคู่เจรจานะคะ เกี่ยวกับเซ็นสัญญาสัญญาอะไรก็ตามนะคะเกี่ยวกับเรื่องงานเราเนาะทุกอย่างผ่านฉลุยสมัครงานใหม่เข้างานใหม่ก็ตามย้ายงานใหม่หรือยังไงก็ตามนะคะ เกี่ยวกับงานเนาะบริหารธุรกิจธุรกรรมเปลี่ยนนโยบายใหม่ในเรื่องของงานก็ได้นะคะ เรื่องบ้านนะคะ ก็ทำความสะอาดบ้านกวาดบ้านกวาดรถ กวาดบ้านทำความสะอาดบ้านนะคะพี่น้อง <laughs> ค่ะ แล้วก็นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านเหมือนเดิมนะคะพี่น้องเออแล้วก็เรื่องรถรถก็ล้างรถเอารถเข้าอู่เอารถออกจากอู่นะคะ พูดกันเร็วหน่อยเนาะ ถ้าใครฟังไม่ทันก็ขออภัยนะคะซอเขียวจะเป็นคนสไตล์นี้นะคะพี่น้อง อ่า คือยังฝ่าวว่าฝ่าวจบบ่มันบ่แม่นฝ่าวว่าฝ่าวจบนี่พี่น้องสมองกำลังแล่นนะ <laughs> กำลังไปในอรรถรสของอารมณ์ในการเว้านะคะพี่น้องใจมันมากับงานสมองมันไปในงานนะบ่แม่นสิมาเออเอออยู่หั่นบ่ได้ค่ะซอเขียวไปบ่เป็นค่ะแบบนั้นนะคะพี่น้องตัดทิ่มอย่างเดียวคันสิมาเออเอออาอาอยู่ <laughs> นะคะพี่น้องอ่าแล้วก็ตามด้วยสีมงคลนะคะวันนี้ สีมงคลก็มีสีขาวสีฟ้าสีเขียวนะคะสีส้มนะคะสีที่ไม่เป็นมงคลวันนี้คือสีดำนะคะพี่น้องอ่าแล้วก็อ่า เลขที่เป็นมงคลนะคะเลขที่เป็นมงคลวันนี้ก็มีเลขห้ามีเลขหกนะคะแล้วก็มีเลขสี่มีเลขสามเลขที่ไม่ควรใช้วันนี้คือเลข แปดนะคะเลือกบนเลือกล่างวันนี้เลือกบนนะคะซ้ายขวาวันนี้ให้เลือกขวานะคะ สำหรับใครที่รู้อยู่ดูกันทุกวันนะคะเรื่องมงคลเหล่านี้คงรู้ดีเนาะ <laughs> ว่าเป็นยังไงอย่าลืมเอาไปเปลี่ยนนะคะรหัส เอ ที เอ็ม รหัสเบอร์โทรศัพท์รหัสล็อกอะไรก็ตามนะคะเปลี่ยนได้เอาเบอร์เหล่านี้ไปเป็นเลขมงคลได้เลยนะคะสีตามที่สั่งมาตามที่พูดมาเว้นสีดำอย่างเดียวนอกนั้นใช้ได้หมดเลยนะคะถ้าใครไม่มีสีมงคลที่พูดนะคะเว้นสีดำอย่างเดียวเนาะไม่ว่าจะเป็นซื้อสินค้าซื้อของอะไรก็ตามเน้นสีมงคลดีที่สุดนะคะ พูดไปแล้วนะคะเซียนหนองหานนะคะสำหรับหวยลาวเซียนหนองหานนะคะไปประชันกับเซียนยโสแล้วนะคะพี่น้องเข้า เข้าประชันแล้วนะคะเพราะว่าเจอท้าชิงนะคะก็เลยจับคู่ลงกันเลยนะคะกับเซียนยโสเนาะไม่รู้เป็นไงถ้าใครตามเซียน หนองหานอยู่ให้เข้าไปดูคลิปใน คลิปนั้นจะเป็นเซียนยโสท้าชิงกับเซียนหนองหานนะคะเเพราะว่าตัวเลขมันแบบโคตรโคตรเซียนนะนะค่ะพี่น้องระดับโคตรโคตรเซียนเลยนะคะก็เลยอยากท้าชิงหน่อยเซียนยโสก็เป็นคนที่บ้าบินไม่หยอกนะ <laughs> นะคะพี่น้องอ่าแล้วก็สำหรับของพ่อเซียนเพ็งนะคะรอบที่แล้วนะคะมาวิ่งสามกับวินหนึ่งนะคะจับวินสามวินหนึ่งมากค่ะพี่น้องแต่ว่าบ่จับคู่แตกให้นะคะทั้งทั้งที่สามกับหนึ่งมาในตัววินหมดเลยนะคะในวิ่งก็มานะคะแต่อาจารย์ไม่ได้จับคู่ให้นะคะก็ถือว่าเป็นน่าเสียดายมากๆเลยนะคะเป็นที่น่าเสียดายนะคะ แล้วก็ปู่คำชนก็เหมือนกันนะคะพี่น้องปู่คำชนก็มาวิ่งสามวิ่งหนึ่งนะคะ มาในชุดวินแต่ก็ไม่จับคู่ให้เหมือนกันนะคะน่าจับตามองน่าจับตาจ้องนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์สองเซียนดังนี้นะคะพี่น้องอืมอย่าลืมว่าเซียนหนองหานนะคะแตกสามตัวแตกหนึ่งสี่หกหนึ่งหกสี่นะคะเข้าไปชมดูนะคะในตัวเลขแนวทางแถมยังแตกหกสี่อีกนะคะเข้าไปชมนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางเรามีให้ท่านชมกันยาวๆนะคะพี่น้องเอาความโชคดีมาให้อยากให้พี่น้องได้ทันตามเหตุการณ์นะคะทันตัวเลขของแต่ละอาจารย์นะคะพี่น้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งไว้นะคะ แล้วที่มาทวนมาพูดกันในทุกคลิปนี้นะคะพี่น้องเพราะอยากให้ทุกท่านไม่พลาดโอกาสกับสิ่งดีๆที่มอบให้นะคะอ่าแล้วก็วันนี้นะคะวันนี้เป็นข่าวดีของคุณลุงส่งนะคะลุงส่งบอกว่า อ่าวันนี้นะคะเป็นวันพระเนาะอ่าลุงส่งบอกว่าถูกรับมอบหมายจากพี่น้อง เอฟ ซี นะคะแล้วก็พี่น้องสายบุญในตลาดนะคะเพราะพี่ลุงส่งเป็นแม่ค้าเป็นพ่อค้าค่ะพี่น้องเออ เอฟ ซี ของลุงส่งแล้วก็พ่อค้าในตลาดนะคะที่อยู่ร่วมกันนะคะ เป็นบุคคลสายบุญด้วยกันนะคะได้โชคได้ลาภหวยเล่าหนึ่งหกสี่ค่ะพี่น้องของอาจารย์ลุงทรงนะคะได้ สองตัวบนได้สามตัวบนงวดเมื่อกี้นี้นะคะพี่น้องบาทนี้ เอฟ ซี นะคะของลุงส่งนะคะทั้งแม่ค้าในตลาดเนี่ยนะคะพี่น้องได้มอบหมายให้ลุงส่งนะคะไปขอโชคลาภหวยลาววันนี้นะคะที่ วัดพระธาตุ วายโยนะคะที่วัดพระธาตุวายโยนะคะ วงเล็บวัดหลวงพ่อปลดหนี้นะคะที่ลุงส่งจะไปนะคะวันนี้ยังไงก็ส่งเลขมาแน่นอนนะคะยังไงก็ส่งเลขลาวมาให้ซ้อเขียวได้ดูแน่นอนนะคะ แล้วงวดที่แล้วนะคะอาจารย์ได้สามสองนะคะรัฐบาลไทยนะคะ แล้วไม่หนำซ้ำนะคะวันนี้จะเอาลาวมาให้เราอีกนะคะงวดที่แล้วก็ได้หนึ่งหกสี่เนี่ยแหละนะคะพี่น้องเพิ่นก็เลยรวบรวมเงินทำบุญให้กับลุงทรงไปทำบุญที่วัดพระธาตุวายโยนะคะวงเล็บ วัดหลวงพ่อ ปลดหนี้นะคะพี่น้องอือหือสาธุให้ได้โชคได้ลาภนำมาอีกในถอมือนี้เนาะพี่น้องขอให้รอการติดตามนะคะยังไงลุงส่งก็ส่งเลขมาแน่นอนในวันนี้นะคะรอการติดตามนะคะเพราะว่าอาจารย์ลุงส่งนี่ส่งข่าวมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะพี่น้อง ส่งข่าวเรื่องนี้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วยังไงก็ ที่ไปทำบุญนี่นะคะพี่น้องก็เพื่อรอรับโชคอีกครั้งนะคะของวันศุกร์นะคะยังไงลุงส่งก็เดินทางแล้ววันนี้นะคะถึงที่แน่นอนนะคะรอการติดตามนะคะแล้วก็ ลุงส่งนะคะจะบวชลูกชายวันที่ห้าวันที่หกเมษายนนี้นะคะพี่น้องถ้าใครอยากร่วมอนุโมทนาบุญสาธุบุญไปกับลุงส่งก็ติดต่อมาทางช่องได้นะคะ เดี๋ยวซ้อจะติดต่อไปกับทางลุงส่งให้เองนะคะพี่น้องยังไงก็ ไม่ผิดพิ้วไม่เลื่อนไปไหนค่ะพี่น้องบุญคือบุญให้คือให้ค่ะทำคือทำสายบุญสายแน่นพี่น้องสติมาปัญญาเกิดโชคลาภจะนำพาก็อยู่ที่ตัวเรานี่แหละค่ะพี่น้องด้วยความรักและศรัทธาด้วยความหวังดีเจตนาดีอยากจะให้พี่น้องเราได้มีส่วนร่วมส่วนบุญกุศลในครั้งนี้จะได้ถูกหวยรวยเบอร์ด้วยกันนะคะกับลุงส่งเนาะอย่าลืมนะคะลงไปแล้วสามตัวแตกของลุงส่งงวดที่แล้วรอบนี้มาปังอีกแน่นอนเข้าไปติดตามดูนะคะอะยังไงซ้อเขียวก็ฝากตัวเลขแนวทางของสองเซียนดังไว้แล้วกันนะคะสำหรับปู่คำชนแล้วก็พ่อเซียนเพ็งนะคะของงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมหกแปดตามตัวเลขแนวทางกันได้เลยจ้า ค่ะเราก็มาชม ดี เอ็น เอ กันก่อนนะคะสำหรับ พ่อเซียนเพ็งนะคะพี่น้องโอ้โหตัวเลขน่าเสียดายมากๆเลยนะคะนี่นะคะพี่น้องเอ่อมาในเลขวิ่งนะคะเลขวิ่งแล้วก็เลขวีนนะคะดูวีนดีดิคะ กอดคอรัดกันมาตรงๆเลยสามหนึ่งพี่น้องโอ้โหน่าเสียดายมากเลยนะคะในรอบนี้อือหือ อะไรจะเจ็บปวดขนาดนี้นะคะพี่น้องอ่าลองไปดูต่อที่นี้นะของเซียนหนองหานบัดนี้พี่น้องเซียนน้องเออปู่คำชนค่ะพี่น้องอืมแต่ก่อนเคยอยู่ในสามเซียนดังนะคะ <laughs> หลงหน้าหลงหลังแหละพี่น้องอ่ะปู่คำชนนะคะ อ่าปู่คำชนนะคะก็มาในวิ่งสามเหมือนกันแล้วก็วีนหนึ่งนะคะจับคู่แตกได้เลยสบายเลยนะคะสามหนึ่งเนี่ยนะคะถ้าอาจารย์วีนมาสามห้าสามเก้าสามหนึ่งสามสองอย่างเงี้ยนะคะพี่น้องแตกปังนะพี่น้องเออเข้าสองตัวล่างแน่นอนนะคะสรุปแล้วเลขอาจารย์น่าติดตามมากเลยนะคะ อ่ะยังไงเราลองมาตามทีนี้นะคะพี่น้อง ตามเลขของพ่อเซียนเพ็งก่อนนะคะ ตามเลขของพ่อเซียนเพ็งนะคะพี่น้องนี่พ่อเซียนเพ็งนะคะเอ่อของงวดวันที่ ยี่สิบเอ็ดมีนาคมหกแปดนะคะ อ่าอ่าเอาชัดๆนะคะพี่น้อง อ่าวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมหกแปดพ่อเซียนเพ็งนะคะวิ่งเด่นแปดและเก้าบนล่างนะคะชุดวีนมีสามมีสองมีสี่มีเจ็ดมีหกนะคะจับคู่เด่นให้แปดสาม แปดสี่ แปดสองตัวรองเก้าสอง เก้าสี่ เก้าสาม สามตัวแตกสอง เก้าสี่ สอง แปดสามนะคะพี่น้องอ่ะลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางแคปหน้าจอไว้เลยนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านตามใจท่านค่ะพี่น้องอืมอย่าลืมนะคะ รัวๆเย็นนี้เลขลุงส่งนะคะจะมาให้เรานะคะ ลองพิจารณานะคะอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนนะ มาด่วนๆนะคะ เย็นนี้แน่นอนนะคะ เอ่อแคปหน้าจอเลยนะคะสำหรับเลขพ่อเซียนเพ็งงวดนี้ก็ฟันธงมั่นใจแตกสุดๆเลยเหมือนกันนะคะยี่สิบเอ็ดมีนาคมหกแปดวิ่งแปดและเก้าบนล่างค่ะชุดวินมีสามมีสองมีสี่มีเจ็ดมีหกจับคู่เด่นให้แปดสาม แปดสี่ แปดสองตัวรองเก้าสอง เก้าสี่ เก้าสาม สามตัวแตกสอง เก้าสี่ สอง แปดสามค่ะพี่น้องอ่ะแคปหน้าจอเรียบร้อยนะคะเราก็จะไปตามต่อเลยนะคะสำหรับปู่คำชนนะคะตามของปู่คำชนนะคะพี่น้อง ปู่คำชนนะคะอ่า ของงวดวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมหกแปดนะคะวิ่งเจ็ดและหกบนล่างนะคะพี่น้องวิ่งเจ็ดและหกบนล่างวินศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า เก้าจับคู่แตกหก เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า เจ็ดตัวรอง หก สอง หก หนึ่ง หก ศูนย์ สามตัวแตกหก เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด สองค่ะพี่น้องอลองพิจารณาดูนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางนะคะ ค่ะก็ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าเกิดว่ามีเสียงอะไร โผล่เข้ามาในคลิปนะคะเอ่อมันสุดวิสัยนะคะเอ่อก็ขออภัยณโอกาสนี้ด้วยนะคะอ่าสำหรับหวยลาวของปู่คำชนนะคะหวยลาวปู่คำชนยี่สิบเอ็ดมีนาคมหกแปดวิ่งเจ็ดและหกบนล่างชุดวินมีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีห้ามีเก้าจับคู่แตกหกเจ็ด ห้าเจ็ด เก้าเจ็ดนะคะตัวรองก็หกสอง หกหนึ่ง หกศูนย์ สามตัวแตกหกเจ็ดศูนย์ หกเจ็ดเก้า หกเจ็ดสองค่ะพี่น้องพิจารณาตัวเลขแนวทางกันได้เลยค่ะ อ่ะยังไงก็ขอฝากความร่ำความรวยให้กับพี่น้องเราทุกทุกท่านได้เจอแต่ความโชคดีมีชัยร่ำรวยเงินทองกันทุกทุกคนให้สมดั่งใจปรารถนาเข้ามาชมคลิปไหนขอให้รวยคลิปนั้นนะคะ ขอให้ปังๆไปกับ ตัวเลขแนวทางทุกทุกแนวทางโชคดีมีชัยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ